ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับใน EP นี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยถึงคำถามที่ผมได้รับมาจากทางหลังไมค์นะครับ มีคนถามมาว่า อยากจะเริ่มทำธุรกิจเองบ้างแต่กลัวเฟลจนไม่กล้าลอง จะรับมือกับ ความกลัวนี้อย่างไรดีนะครับอย่างแรกผมอยากจะขอเท้าความก่อนนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้ในการบรรยายทุกที่เลยครับ ซึ่งไม่ได้มาจากหลักการอะไรเลยครับมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองที่พบเจอผู้คนจากหลายๆวงการแล้วก็คนที่ทำธุรกิจด้วยนะครับ ผมคิดว่าความสำเร็จเนี่ยนะครับมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาจากการทำธุรกิจส่วนตัวเสมอไป ผมคิดว่าภาพมายาของการประสบความสำเร็จในเชิงการเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันถูกแต่งเติม ซะจนดูว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นเส้นทางเดียวนะครับที่จะเคลมได้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจคือยืนอยู่เหนือคนอื่น ผมอยากจะ ให้คุณผู้ฟังปรับมุมมองตรงนี้ก่อนนะครับถ้ามีใครยังมองว่าการประสบความสำเร็จทางธุรกิจคือการอยู่จุดสุดยอดของโลกนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่จำเป็นเสมอไป แต่ละคนมีจุดมุ่งหมายแล้วก็ความสำเร็จที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามาดูที่คำถามเนี่ยนะครับแล้วถ้าอยากจะเป็นนักธุรกิจนะครับเราก็อยากสำเร็จในการเป็นนักธุรกิจอยากจะเริ่มเนี่ยแต่เฟลกลัวเฟลนะกลัวความล้มเหลวกลัวความผิดพลาดเลยไม่กล้าเริ่มอย่างแรกผมคิดว่าอาจจะต้องเช็คตัวเราเองก่อนนะครับว่าเรา อยากเป็นนักธุรกิจจริงๆหรือแค่ว่ามันมีกระแสมาเราเลยอยากเป็นอย่างนั้นบ้างต้องบอกว่าการมีอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับผมว่ามัน เราทุกๆคนเนี่ยนะครับไม่ได้เหมาะกับอาชีพใดอาชีพหนึ่งแต่บนโลกนี้นะครับเราคนมีหลายประเภทอาชีพก็มีหลายประเภทเช่นเดียวกัน การจะเป็นนักธุรกิจก็ ถ้าในมุมมองผมทุกคนเป็นได้หมดนะครับแต่ถ้าถามว่าแล้วตัวเราเหมาะหรือเปล่าเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องกลับมามองย้อนดูตัวเราเองก่อนครับ การเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันควรจะต้องมีลักษณะเฉพาะด้านอะไรบางอย่างบ้างยกตัวอย่างนะครับ ที่แน่ๆจะทำธุรกิจคุณต้องเข้าใจการบริหารจัดการอยู่บ้างคือจะต้องมี มุมมองหรือทัศนคติที่ชอบในเรื่องการบริหารจัดการนะครับถ้าคุณไม่ชอบเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยแล้วจะไปทำธุรกิจโอ้ผมว่าเสี่ยงมากนะครับเสี่ยงมากๆเพราะว่า เวลาทำธุรกิจไปเนี่ยนะฮะมันอันนี้ต้องรับเงินอันนั้นต้องสั่งสินค้าอันนี้ต้องผลิตอันนั้นต้องจ่ายเงินอันนี้ต้องดูแลลูกน้องอันนั้นต้องจัดการเรื่องภาษีอันนี้ต้องลงบัญชีของพวกนี้นะครับ ถ้าไม่มีทักษะนะครับหรือความสามารถในการบริหารจัดการติดตัวมาบ้างเนี่ยโอ้โหผมว่าหนังชีวิตเลยฮะ ชีวิตดราม่าเลยนะครับถ้าเราไม่ชอบเรื่องการจัดการเพราะฉะนั้นผมว่าต้องมีลักษณะเฉพาะด้านการเรื่องการจัดการเนี่ยต้องมาก่อนนะครับหลังจากนั้นเราตอนเริ่มเนี่ยเราอาจจะทำอยู่บ้างนะแต่ว่าหลังจากนั้นพอธุรกิจขยายแล้วเนี่ยเราจะไปใช้คนอื่นทำไปจ้างคนอื่นมาช่วยเราคนที่เก่งกว่าเรามาช่วยเราเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ว่า รับมรดกตกทอดมาจากเจ้าคุณปู่หรือว่าคุณพ่อเนี่ยนะฮะธุรกิจใหญ่โตอยู่แล้วหรือว่ามีโอ้เงินทุนอะไรติดตัวมามากมายเนี่ยผมกำลังพูดถึงตัวอย่างของคนที่ เรียกว่าคล้ายๆแบบผมเนี่ยนะฮะคือเป็นคน average คือเป็นคนทั่วๆไปไม่ได้มีที่บ้านส่งมรดกอะไรมาให้เนี่ยครับ เราต้องมีทักษะในการจัดการอยู่บ้างก่อนนะครับ สองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าจำเป็นมากเลยครับที่คุณจะต้องมีสายตาที่ไม่เหมือนคนอื่นคำว่าสายตาไม่เหมือนคนอื่นคือไม่ใช่ว่ามองเห็นสิ่งวิเศษวิโสอะไรได้มากกว่าเขาหรือมอง สายตาไม่สั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะต้องมองเห็นโอกาส ในปัญหาให้ได้ก่อนนะครับคือการเริ่มต้นธุรกิจนะครับบางครั้งมีทูก็ได้นะฮะคือฉันเอาบ้างนะเห็นข้างๆบ้านเนี่ยเขาขายขนมครกและขายดีเราอยากจะขายขนมครกบ้างโอเค แต่การจะทำธุรกิจให้ได้และการคิดแค่นั้นเนี่ยมันลำบาก ผมก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับประเทศเราเนี่ย ถ้าเราไปเดินตลาดนัดนะฮะเราก็จะเห็นคนขายของคล้ายๆกันคือมันไม่ได้ผิดนะครับต้องขออนุญาตเดี๋ยวจะมาว่าผมนะฮะว่าเอ๊ะแล้วมันอยู่ทำไมอยู่ดีมาว่าฉันก็มีความสุขในการขายของคล้ายๆกันแต่ว่าจะทำธุรกิจให้ดีเนี่ยนะครับมันควรจะต้องหาจุดแตกต่างให้ได้จุดแตกต่างนั้นมันอยู่ในโอกาสและโอกาสนั้นมันอยู่ในมุมมองครับ บางครั้งเราเห็นเนี่ยปัญหาเยอะแยะมากมายเนี่ยคนทั่วไปเขาคอมเพลนตัวทั่วไปเขาบ่นนะฮะ เขา ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คนที่ทำธุรกิจได้คือมองเห็นโอกาส ในปัญหาเหล่านั้นเลยนะครับแล้วก็เอามาพลิกจนกลายเป็นธุรกิจได้เยอะแยะมากมายเลยครับ ธุรกิจใหญ่ๆบนโลกนี้ที่เกิดจากปัญหายกตัวอย่าง เช่น Airbnb เนี่ยนะครับ Brian Chesky ที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาก็เริ่มจากการที่คนมาที่เมืองเขามาท่องเที่ยวและหาห้องเช่าไม่ได้ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีปัญญาจะไปจ่ายค่าเช่าห้องนะฮะก็เลยเอาห้องตัวเองเนี่ยไปปล่อยเช่าแล้วก็พบว่าเฮ้ยปัญหาแบบนี้เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาให้คนได้เยอะแยะเลยคนที่มาในเมืองเขาแล้วไม่มี ที่อยู่ไม่มีโรงแรมจะอยู่เนี่ยมาเช่าห้องเขาเขาก็เลยไปเอาห้องของคนอื่นมานะครับให้มาขึ้นบนเว็บไซต์ไป เจ้าของห้อง เอามาขึ้นเว็บไซต์ไม่เป็นก็ไปช่วยเอาขึ้นห้องเอาขึ้นเว็บไซต์ให้ด้วย ถ่ายรูปไม่เป็นก็ไปช่วยถ่ายรูปให้ด้วยเนี่ยค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละนิดทีละนิดแต่ถ้ามองมุมกลับนะฮะ คุณเป็นไบรอันเชสกี้ใช่ไหมฮะบอกว่าโอเค อยากจะเอาห้องคุณมาปล่อยเช่ามาร่วมกับผมนะแล้วเขาส่งรูปมา รูปก็ใช้ไม่ได้ก็ไปว่าเขาอย่างเงี้ยโอ้ยทำไมจะช่วยขายแท้ๆยังไม่ถ่ายรูปให้ดูดี แบบนี้ก็แปลว่าเอาอาจจะขาดทักษะของการเป็นนักธุรกิจอยู่บ้างนะ ไบรอันเชสกี้นี่ไปช่วยถ่ายรูปให้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือมันต้องมองเห็นโอกาสบางอย่าง ในปัญหาซะก่อนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีสายตาที่มันอาจจะต้องมองเห็นเรื่องพวกนี้ให้ได้นะครับแล้วก็จริงๆมีเยอะนะฮะการจะทำธุรกิจเนี่ยอีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้เลยก็คือผมว่าต้องเป็นคนที่ยอมรับความผิดพลาดมีเรียกสิ่งที่เรียกว่า resiliency หรือว่า flexibility นะครับก็คือความยืดหยุ่นในตัวเองอยู่บ้าง resiliency เนี่ยภาษาผมที่บริษัทผมด้วยผมใช้คำว่าทุบและไม่ยุบนะครับคืออาจจะยุบแต่มันก็พองกลับสู่สภาพเดิมได้คืนสภาพเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้น การทำธุรกิจการทำกิจการการค้าขายเนี่ยนะครับความผิดพลาดมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ความเฟลความรู้สึกที่จะท้อถอยอยากจะเลิกเนี่ยมันจะมีบ่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีความยืดหยุ่นตรงนี้ 3ข้อที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะต้องมองก่อนว่าเรามีหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีเนี่ยผมอาจจะไม่แน่ใจว่าจะเหมาะในการทำธุรกิจหรือเปล่าแต่ไม่มีวันนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับของพวกนี้มันพัฒนาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแล้วเนี่ยแต่ก็ยังกลัวความล้มเหลว อันเนี้ยอาจจะต้องพยายามสร้างความมั่นใจมันเหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อแหละนะครับเราเห็นโอ้โหดัมเบลอันนึงเนี่ยนะฮะ ตัวเราเนี่ยผอมแห้งแมลงน้อยเป็นขี้ก้างเลยอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเบากว่านี้20กิโลนะฮะแต่สูงเท่านี้นี่แหละนะครับ ไปเห็นดัมเบลเนี่ยยกไม่ไหวแน่นอนต้องทำยังไงฮะมันก็ต้องค่อยๆเริ่มจากดัมเบลอันเล็กๆก่อนถูกไหมฮะสร้างกล้ามเนื้อเราทีละเล็กทีละน้อยสร้าง small win ก่อนครับ ก่อนที่คุณจะไปท้าทาย mission ใหญ่ๆเลยไปทำธุรกิจอยากเริ่มเลยโอ้โหเห็น Bitkub เขาประสบสำเร็จแบบนั้นเราจะทำ exchange แบบเขาบ้างเผื่อจะได้การระดมทุนเป็นหมื่นล้านแบบนั้น เห็นอีลอน มัสก์ทำรถ EV โอ้โหสำเร็จมากรวยที่สุดในโลกพรุ่งนี้จะทำ EV บ้างโอ้โห เป้ามันใหญ่มากพอเป้ามันใหญ่มากเนี่ยมันก็จะกลัวอะไรที่มันยิ่งใหญ่ยากๆเนี่ย ความรู้สึกในการกลัวความล้มเหลวมันก็จะยิ่งสูงมากตามไปด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองจากเล็กๆก่อนครับมองเป้าหมายเล็กๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายๆไวๆสั้นๆ reward อาจจะไม่สูงมากครับเช่นยกตัวอย่างนะวันนี้คุณอาจจะเป็นพนักงานบริษัทอยู่ อยากทำธุรกิจมากเลยทำยังไงดีมองซ้ายมองขวาเลยครับ hobby คุณงานอดิเรกคุณคนใกล้ตัวคุณทำอะไรบ้างเอาอย่างนั้นนะฮะมาขึ้นเว็บไซต์ขายออนไลน์ก็ได้ตั้งขายหน้าร้านก็ได้ หิ้วของไปขายให้กับเพื่อนๆที่ออฟฟิศก็ได้ผมยกตัวอย่างท่านหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนะครับก็คือพี่จิ๊บแห่ง JIB Computer ครับพี่จิ๊บเนี่ยนะฮะก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเลยนะครับอันนี้พอสนิทกันบ้างนะฮะพี่จิ๊บถ้าแวะผ่านมาฟังก็ขออนุญาตนะครับขอยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังนะครับพี่จิ๊บเนี่ยก็ทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งก็ขอพูดว่า SCB แล้วกันนะ พี่จิ๊บเองก็แม่ทำยังไงก็อยาก จะมีสตังค์มากขึ้นเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละนะครับวันดีคืนดีพี่จิ๊บก็เห็นว่าเอ๊ะมีเพื่อนๆเนี่ยที่เขาอยากซื้อคอมพิวเตอร์และซื้อไม่เป็น ทำยังไงดี เริ่มธุรกิจง่ายๆฮะ รับจ้างในการไป ประกอบคอมพิวเตอร์เพื่อนๆอยากได้อะไรจดแล้วก็วิ่งไปพันทิปไปประกอบคอมเสร็จก็เอาให้เพื่อนแล้วก็ได้เขาก็จ่ายมาพร้อมครับค่าแรง จากตรงนั้นนะค่อยๆทีละเล็กทีละน้อยจนพี่จิ๊บเปิดสาขา JIB สาขาแรกได้จนทุกวันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ JIB ทุกวันนี้เป็นหมื่นล้านแล้วครับ ไปดูตึกใบหยกทาวเวอร์เนี่ยมีบิลบอร์ด JIB คอมพิวเตอร์หลาอยู่บนนั้นเลยนะครับ ก็นี่แหละฮะเริ่มจากจุดเล็กๆฮะ พอเราเริ่มจากจุดเล็กๆมันจะไม่กลัวความล้มเหลวฮะ แล้วมันค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อเราทีละเล็กทีละน้อยวันแรกจากเป็นคนผอมแห้งแรงน้อยใช่ไหมฮะเพิ่มกล้ามเนื้อทีละเล็กทีละน้อยจากอยู่รุ่น flyweight วันข้างหน้านะครับเราจะกล้าไปท้าทายรุ่น heavyweight ไอ้รุ่นที่ผมบอกก็คือ mission ทางธุรกิจนี่แหละครับที่คุณอยากจะเริ่ม เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะป้องกันนะครับ หรือ ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่กลัวมากจนเกินไปได้โดยการสร้าง mission แบบเล็กๆก่อนแล้วก็อย่าพยายามมองว่าทำธุรกิจจะต้องลงทุนเยอะเพียงอย่างเดียวครับบางครั้งไอเดียเนี่ยแหละฮะช่วยลดความเสี่ยง ช่วยลดความกลัวในการล้มเหลวได้เยอะมากเลยครับไอเดียที่ดีผ่านการกลั่นกรองผ่านการทำงานหนักบนกระดาษเนี่ยนะครับมันดีกว่าต้องไปทำงานหนัก ผ่านการแก้โดยการแก้ปัญหาแล้วก็วิ่งใช้หนี้ ทำ business model ให้เรียบร้อยไปนั่งคุยภาษาสตาร์ทอัพก็เรียกว่า validate product validation market validation พวกนี้เนี่ยฮะทำให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปลง สนามใหญ่ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยแล้วพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี